สวัสดีครับแฟนคลับบ้านราชันย์ ชาแนลนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนั่งกินข้าวเฉยๆ อยากให้ดูเวลากินข้าว เพราะว่าผมเนี่ย อันนี้ข้าวกล่องที่ผมเลี้ยงนะครับ อันนี้เลี้ยงทุกวันแล้วก็บางทีน้องชายเขาเรียกกินลาบปลาดุกเนี่ยสุดยอดมาก วันนี้เป็นบุญมาก
เฮ้ยกินข้าวหมดเลยเหรอ
นี่เป็นบุญมากเลยอะ
เฮ้ย ข้าวแข็งนะ
แต่เขาแต่กว่าเขาจะเรียกผมกินเนี่ยของเขาหมดแล้วครับเนี่ยเขาอันนี้เขาเขาแบบว่าเขาเหลือแดกอะครับพอดีเพิ่งออกกำลังกายมาเดียวมาด้วยไงหิวเลยแบบกินทีเดียวกลางคืนไม่ต้องกินพี่กี่กล่องแล้วครับ
สองนะครับ
โอ้ยนั่นอันเนี้ยไม่ได้เขาไม่ได้กินอันนี้เขา
พี่เออะไรกล่องอะไรนะอันนั้น
เขาเรียกว่าแดก
อันนั้นผมเอามาให้อ่ะเขาเก็บตังค์ด้วยนะเก็บตังค์หลายพันเลยอะ
ข้าวรองเท้าไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ตังค์เยอะเหรอ
พันครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทไอ้สัตว์
เดี๋ยว ดูหน่อยนะ
ได้รองเท้าอันนี้ครับแฟชั่นธรรมดาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยรองเท้าผู้หญิงมั้ยเนี่ย
เออรองเท้าผู้หญิงเลยอ่ะ
สั่งให้เด็กนักศึกษา
อ๋อ
พี่ใส่พี่ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
แล้วเด็กเด็กมึงตีนใหญ่ปะ
พี่ใส่รองเท้าเบอร์อะไร สามเก้า อ้าวแล้ววันนี้สามเจ็ดอ่ะ อันนี้เสือให้เด็ก เวลาใส่ชุดนักศึกษามันใส่ง่ายๆไง
รถใครมาวะ ไปแดงแล้ว
อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีสวัสดีโอ้โหทำอะไรกันเนี่ย
เออเลย
รู้ดีครับ
กินข้าวมายัง เอาข้าวป่ะ
เอาเลยครับพี่เรียบร้อยแล้วครับ
พี่นี่มาวันนี้อยู่ที่นี่ก็กินที่นี่ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไม่สวยแล้ว มาหาไงคิดถึง
ว่าหยิบแล้ว
เออวันที่หนึ่งอ่ะมีงานที่นั่นอ่ะวัดป่าอะไร
วัดป่าอะไรไหว้ครูอาจารย์หนองหวน
เราเล่นร่วมกับพวกพี่หนุ่มอ่ะเดี๋ยว
อืม
ช่วยให้เรื่องหน่อยนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับพี่ เดี๋ยวไปช่วยให้เรื่อง เพราะว่าลิเกพี่กำกับหนักอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่ไง ถามถามเป็น Google Map เลย
เออเนี่ยก็จะดูลืมลืมเรื่องตลอด
เรื่องมากอยู่คนเดียว
เออ เล่นเล่นแปดเล่นเล่นแปดฉาก
เรื่องเล่นแล้วก็ลืม
ถามเก้าฉากอ่ะ
เป้งานครั้งก่อนอ่ะ ที่ลพบุรีอ่ะถ้าขอให้บอกก่อนอ่ะ บอกเนี่ยบอกยังไง บอกก่อนอ่ะ
ตั้งแต่ตัวแรก ยันตัวสุดท้ายอ่ะ
ใช่ คือคือเขา
จะอธิบายก่อน
ปะปะปกติอะอย่างบางคนต้องใช้หูฟังใช่ไหม
เออ
เขาจะหน้าที่ประสาทอาสนะ
อยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่จะอธิบายก่อน บอกก่อนนะบอกได้ แต่ว่า
อืม
คนร้องอ่ะ ต้องมีเขาคงจำได้มั่ง
เออ สมมติบอกขึ้นหัวมา
อ้าวขึ้นหัวได้
ใช่ ขึ้นหัวคำนึงอ่ะ
คนหน้าที่ประสาทอ่ะไออัตราที่ต้องจำได้แล้ว
แต่นี้ไม่ได้สักคำเลย ผมผมอึ้งเลย
เฮ้ย มันตกเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรครับพี่
เป๊ะไปอ่ะเก้าอี้ให้พี่นั่ง
เนี่ยพี่ก็เป้บริการดีแล้วก็ต้อง คนเรามันก็มีน้ำใจกันเพื่อนศิลปินด้วยกันกันกัน โอ้ยเป้ไอ้สัตว์ กูเป็นคนพิการเลยแค่ขาใส่เหล็กมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ไปเจกไหน
ฮะ
ไปตึกไหน นั่งก่อนดินั่งก่อนเออเอาขาลง
นั่งนั่งคุยกันก่อน
อ้วนอ้วน
ชินวะ
อ้วน
นั่งคุยกันก่อน
อ้วน
โอ้โหมึงเรื่องอ้วนมาทำสองคนเลย
ไปโชคดี ไปอย่าอย่าลืมฟอกไตด้วย
ไม่ใช่ประเภท
เดี๋ยวเนี่ยเราคุยกันก่อน
อยู่คุยกันก่อน
ล็อกล็อกด้วยเดี๋ยวผมล็อกให้ครับ
โอ้โห
อ้าว
เนี่ยดูดิมีโต๊ะกิติมาศักดิ์นานๆมาที่สตูไลฟ์สดมันก็ตั้งแต่เป็นผู้กำกับเริ่มนั่งพื้นไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าวนี่เขาเรียกเคยเห็นร่วมกับไอ้ตามกองละครกอง
อ
เออมันต้องมีเก้าอี้
หนังปะ มันต้องมี
ื
ส่วนตัว
เก้าอี้ส่วนตัว
ม นั่งแล้วคือว่ะ
มีนกนกลองต้องไถไถ
เฮ้ยไอ้นี่ล็อก
เอ้ยพอพี่หนุกนั่ง อันนี้เหมือนสรพงษ์เลยอะ
เฮ้ย
ตอนใกล้ตายอะ
พี่ครับเอเอเป้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งแต่งหน้าให้สวยนะลูกอ่ะ
ทำไมอะ
กี่ฉาก
เดี๋ยวตี background หน่อยแล้วกัน
อธิบายอธิบายหน่อย
เคยไหม ในชีวิตที่ป่าอะไรเคยนั่งแบบนี้ไหม
เคยครับ
บอย
ก็ที่ที่ผ่าขาล่าสุดนั้นนั่ง
ไม่ไม่เกี่ยวกับนั่งที่โรงพยาบาลนะแบบมันใช้ที่บ้านนะเคยปะ
เคยครับ
อ๋อใช้ที่บ้านด้วยเหรอ
นั่งอยู่เกือบเกือบเดือน
เคยไหมบนบนยูแชร์เคยไหมเคยไหม
มันมันไหลมันไหลมันไหล ตอนนั้นล็อกขาไม่เป็นมันไหล
มันบอกมาอยู่
ไอ้เหี้ยจะตกบันไดตายเอาไอ้เหี้ย
นี่ไงซื้อของถูกอ่ะ ไม่ซื้อวีลแชร์ดีๆที่มันเอนได้อ่ะ
อุ้ย
มันเอนได้มันต้องสระผมไงคนคนป่วยนะผมตอนผมอยู่เอามาใช้
อืม แต่ผมไม่บนวีแชร์แล้วอะ
โอ้โหมีด้วยเหรอ
จริง มันนอนได้ไง มันแบบเอนนอนได้ เอนนั่งได้
ไหนไหนแล้วแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้บุรุษพยาบาลมาแล้ว
โรงพยาบาล
คนที่ดูแลผมที่โรงพยาบาล
สวัสดีครับ
อ๋อ
คนนี้คนนี้ไปดูแลทุกวัน
จริงเหรอ
ตั้งแต่ผมเจ็บใกล้ได้ป่วยโทรไปคำเดียวเอง
ว่า
หายไวๆนะน้องแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าอีกเลย
อืมเฮ้ยพี่บอลเขารู้จัก
พี่ลูกบอลมาดิ
ออกจากบ้านรู้จักคำว่าหวีบ้างป่ะ
ตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วอาบน้ำแล้วก็ออกเลย
เออ ไม่ใช่พูดถึงพี่ก็ไลฟ์สดทุกวัน พี่ไม่ขอตังค์ซื้อใดวะ
ลุกแรงไปเฮีย
แรกไว้เหรอ
เป็นไรเนี่ย
ก็ไอ้เป้เขาเอารถกิติมาสั่งไว้ให้นั่ง เขาบอกว่าเท่ดีเป็นผู้กำกับ
สาธุ
นั่งดินั่งดิขำหัวผู้ใหญ่
ได้ได้ข่าวว่าอะไรนะที่ที่เอื้อเขาลอกท่อกันเหรอหาคนลอกท่อเหรอ
ลอกท่อ เออผมจะหาคนลอกท่อให้บอลไปลอกท่อหน่อยดิ
โอ้ยคุยกับขี้อีกแล้วอ่ะ
แต่ว่าบอลไปไม่ได้
ทำไม
ทำไม
เพราะที่ลอกท่อมันเป็นพวกนักนักโทษชั้นเยี่ยม
ฉันเยี่ยม อ่ะ
อันนี้ชั้นเหี้ย
ไม่มีก็มีแต่ฉันเลว
ชอบทรงผมมากเลยครับ
แรงนะเนี่ย
พี่บอลปัดให้มันดีๆเออปัดให้เออ มันเหมือน
นี่พี่
เอ้ยเอ้ยยิ่งปัดยิ่งแย่
อารมณ์อารมณ์เหมือนเดิม
เมื่อกี้
ไม่ใช่
แวะ
อารมณ์เหมือนเดิมอะ
บอลสระผมมาป่ะ
ไม่ละ
อ๋อ
แวะซื้อเอ็มร้อย
เออ
ผู้หญิงเขามองผมเลยนะผมเป็นแล้วมองไปอ้าวพี่อ่ะปัดข้างเงี้ย
เท่ดีมันหวานหวานๆ สายเรามันก็สายนี้อยู่แล้วพี่บอล
มาทำงาน
เนี่ยพี่พี่นุกเขามาเขาจะมาบอกเรื่องวันที่หนึ่งอ่ะ เราเป็นตัวอะไรอะพี่พี่นุกนะ
เป็นไร
อะไรนะแก้วฟ้าเหรอ
ไม่ไม่ใช่เป็นไอ้นี่ดิ
ตกหล่นไม่รู้
ไอ้ราชกูราชกูบลูทูธอะ
เอา
โอเค เดี๋ยวใกล้เวลาทำงานกันแล้วไหนๆมาเยือนแล้วฝากช่องให้หน่อย
ครับ ฝากช่องบ้านราชันชาแนลด้วยนะครับ
บ้านราชัน Channel
เข้าไปกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ
ขอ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 เสียงหล่อด้วยนะเสียงหล่อ
เอ่อขอฝากทีมงานของบ้านราชันนะครับ เข้าไปกดเอ่อกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ขอเสียงการ์ตูนเสียงการ์ตูน
การ์ตูน
ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ใช่สจวน อะไรเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านราชันชาแนลครับ
ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า